คล้ายคลับคลาว่ามันแปลมาจากคำว่า ออร์แกนิกอะไรทำนองนี้แหละนะ ซึ่งมันก็มีความหมายว่า ร่างกายหรือสิ่งมีชีวิต หรือว่า อะไรทำนองนี้แหละ ทีนี้เนี่ยไอสารอินทรีย์นะมันก็เป็นสารไอสิ่งที่มาจากสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอเกษตรอินทรีย์เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ได้มาจากธรรมชาติ มันหมายถึงการทำการเกษตรที่มาจากสิ่งมีชีวิตนะ นี่แหละแล้วก็ทำด้วยจิตวิญญาณและก็สติปัญญาซะด้วยเป็นการทำการเกษตรแบบธรรมชาติ นะพี่เท่งพี่นุ้ย ไอ้คำว่าอินทรีย์เนี่ยถ้าหากเราไปผสมกับคำศัพท์ใดอย่างเช่นหมูอินทรีย์ไข่อินทรีย์ หรือว่าผลิตภัณฑ์อินทรีย์อะไรพวกนี้เนี่ยมันก็จะหมายถึงว่าสิ่งที่ได้จากสิ่งมีชีวิตโดยธรรมชาตินะ
เด็กมึงยังไข่อินทรีย์ไหม
ยังกูไข่อินทรีย์ นะทีนี้เนี่ยไอ้เกษตรอินทรีย์เนี่ยมันมีระบบที่ การเกษตรของการผลิต เน้นในเรื่องของความยั่งยืนนะเป็นความยั่งยืนทางสิ่งแวดล้อมเป็นเน้นการปรับปรุงดินแล้วก็ไม่ได้สนับสนุนในการใช้ปัจจัยภายนอกมาช่วยอย่างเช่นไอสารที่ ในการที่จะ ฆ่าแมลงหรือว่าปุ๋ยเคมีอะไรต่างๆเหล่านี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการไปใช้สารเคมีปุ๋ยเคมีอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยคือหัวใจสำคัญของการเป็นเกษตรอินทรีย์เหล่านั้นเนี่ยนะ
โอ้อันเนี่ยมึงแรงปานนั้น กูไม่ค่อยเข้าใจแต่ว่ากูก็รู้ว่าคือว่าธรรมชาติว่านั้นนี่น้องแรงมันนักวิชาการเลยมาปานนั้นเนี่ย เอ๊ะเอ๊ะ